สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผมไปครับวันนี้ไปเยือนสาวถ้ำครับผม ดูซิว่าเราจะกอบโกยจากเธอได้เท่าไหร่ครับผม ไปครับลุยครับผมมีทุนมา สี่ร้อย ยี่สิบหกบาทครับผม ไป <coughs> จัดเลยครับสองร้อยไปเลยครับผม อือหือ ไม่ไหวครับ บ้าบินไปหน่อยครับผมถอยถอยถอย เออเข้ามาให้หน่อย คู่หน่อยครับผมอืม โอ้โหแตกแหละแตกดอกนี้ห้าร้อยสี่บาท อ่าได้หกร้อยสี่สิบครับผมโอ้โห ไม่รอดเมื่อกี้ไปไม่รอดครับผม ไปครับขึ้นครับผมเพิ่ม ห้าสิบบาทครับผม เมื่อกี้กะ แบบปึ้งๆเลยมันไม่เข้าอย่างใจว่าครับผม อืม เอออีดอกนี้มาสวยงาม อือหือ ไป ร้อยนึงครับผม เออ อือหือดอกนี้สวยมาก เรียบร้อยหกร้อยครับผม โอ้โห ไปครับเพิ่มอีก สุดไปเลยครับสี่ร้อยครับผม มียอด เป็นพันไม่ต้องกลัวครับผม อือหือ แปดร้อยสี่สิบ เออร้อยยี่สิบก็เอาครับผม นี่ดอกนี้หมื่นหมื่นหนึ่งพันหมื่นหนึ่งพัน โอ้โหสุดยอดครับ รางวัลก้อนโตมันต้องมาแล้วไปครับ เออไหลลงมา อือหือดอกนี้เก้าร้อยครับผม ไปครับ อ้าวอ้าวได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ อีกตัวเดียวครับผมลุ้นอีกตัวเดียวโอ้โหวิ่งเร็วมากท่าทางจะแห้วครับผม อ้าวไม่แห้วครับผมมาบนหัวโอ้โหสุดยอดครับไปครับ สิบหมุนตุมๆไปเลยครับผม อืมดอกมาแล้ว คูณสี่มารอผม นี่แหละสามร้อยยี่สิบมา ไหลลงมา อือหือพันสอง สี่พันแปดสุดยอดครับผม โอ้โหรวมวันรวมหกพัน อือหือ เก้าร้อยหกสิบ โอ้โห สองพันห้า ดอกนี้สามหมื่นโอ้โหสวยสดงดงามครับผม โอ้โหได้สามหมื่นสี่ครับผม สุดยอดครับผม ไปครับเหลือสี่หมื่นครับผม อ้าววิ่งหายวิ่งหาย อือหือตาสุดท้ายยังให้อยู่ครับพันหก รวมหนึ่งวันสี่หมื่นสามโอเคเลยครับใครอยู่อยู่เลยครับผมไม่อยู่แล้วครับ ฝากกด แชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในค่าย ที ซี Win เก้าเก้า นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับอยากมาอยากปังมาตามได้เลยครับผม ยอดเราได้ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสิบหกบาท ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ